มะช้างที่เก่งที่สุดจักรวาลนะครับดูแค่ตะขอก็รู้แล้วอ่าเราต้องใช้เสียงนะครับเฮ้า เฮ้า เออ
แต่ว่ามันกล้าดอกสร้างนี่
บัวบานจุจะอาเจียงจังงังอะเออ ขอขอดูใช้พ่อ ขอไหม ที่ใส่
ตะขอใดตะขอน้อยขอใหญ่
ขอหน่อยว่าที่ใส่ ผมมีตะขอเดี๋ยวไปเอาตะขอมาตามมาครับเราจะไป นำยายเอ็มมี่ฮะเข้าคอก โดยมะช้างที่เก่งที่สุดในจักรวาล ไม่ใช่ในโลกนะนะครับผมไม่ได้ผมไม่ได้พูดหนึ่งในโลกนะครับผมพูดเรื่องจักรวาล ในโลกใครเก่งไม่รู้นะแต่ผมมันเก่งสุดในจักรวาล
<laughs>
อ่ะเขาอยู่
แล้วว่าก้อนที่อันนี้นะก้อนที่แบบ
อ่ะ
ไปอันนี้นะไปเอาสั่งแล้วว่าตายกันหนัก
ได้ยัง
หนักเกิน เมื่อยตายครับ หนักเกิน แค่ว่าถอดเสื้อ
ผู้ใดมาถอดริดแบนรุ่นแรกวะ
เยอะถอดเสื้อหนีดี
อะ
เสื้อตัวคอหนีดีนะ
ที่ผ่าตัวนี้ใช่ เอามานี่ก่อน นี่มันริดแบนรุ่นแรกเลยนะครับนี่ ใครถอดทิ้งเลย เนี่ยฮะ สั่งมา ผมสั่งมาสองร้อยอัน ขายหมดเกลี้ยงเลย ภายใน
ชั่วโมงเดียว
ครึ่งวัน ว้าว พูดจริงนะแต่ก่อน อ่า เขาคือเรามันเป็นไม่เราไม่เคยทำเราทำมาแล้วปุ๊บขายดีหมดฮะแต่ว่าพออัน อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งแรกนะครับจะขายดี พอสองสามสี่มาก็ ลงมาเรื่อย เฮ้ย บอกแล้วว่าเป็นมะช้างที่เก่งที่สุดจักรวาลนะครับดูแค่ตะขอก็รู้แล้ว
จักรวาลนะครับ
อ่าเราต้องใช้เสียงนะครับเฮ้า เฮ้า
เฮา เฮา
เห็นบ่นี่เห็นตะคออย่างบ่นี่ คือถ้าช้างทำเนี่ย สู้ช้างไม่ได้เลย <laughs> มันหนัก ทางพุทธยานนะพ่อ ทางพุทธยานบ่นี่
อ๋อไปโลดมีอาวุธเข้าไปเลยอ่ะ
นะ บอสอย่างเงี้ยเป็นตะยานบ่นี่
มันจะยานอยู่ตัวนี้ มันใหญ่ ใส่แนวขุดออกมา
เฮ้ย
เนี่ยเว้ย
เฮ้ย
มีอาวุธมีโอกาสรบกลางนี่ เขามีมีโป้เป้าแล้วจับได้เร็วเร็วเลย
อู้ ผูกรักไอ้พ่อนี่
อันนี้ตัวนี้แหละ
เอาตัวยู่ไปป่ะนี่
อยู่อยู่หันละนี่เหรอ จะอยู่ใส่ไว้อยู่น้ำ ต้องเอาไปเอาตัวนี้
มา
นะครับ
มามา ก็บอกแล้วว่าเป็นมะช้างที่เก่งที่สุดในจักรวาล นี่ครับ โอ้โหท่านผู้ชมดู บัวบานจุจะอาเจียงจังงังอะเออ
<chuckles> อันนี้คาถาใครครับ
เป็นไง
รู้เลยครับ
คาถาไอ้คาจังงังอะนี่รู้เลยคนเดียว <laughs> คิดดูกับหลานทุกคนรู้หมดนะฮะถ้ามีจังงังอะมีใคร
คุณตา
เออ พ่อใหญ่ตุ๋ยฮะเพราะแกชอบพูดมากเลยว่าปัญญาเข้าช้างเออต้องจูจะอาเจียงอะไรจังงังอะนี่แหละเออคาถาจังงังอะของแกเลยครับ
จุจะอาเจียง จังงัง
คือเราเข้าช้างครับเราก็ต้อง ต้องระวังนะครับเพราะว่าเราไม่เคย
จับ
สุงสิงไม่เคยไม่ได้คุ้นเคยกับเขาขนาดที่ว่าจะเดินมาจับเหมือนแม่ไพบูลย์ได้อย่างนี้ใช่ไหมเออแต่ว่าถ้าจับประมาณสัก เดือนสองเดือนอย่างเงี้ยช้างก็คุ้นเคยกับเราเราก็คุ้นเคยกับช้างครับมันก็จะโอเคขึ้น นะฮะอย่างเช่นชื่นใจเนี่ยนะครับเราก็รู้ใจเขาครับว่าเขา อ่าเป็นช้างที่ชอบ อาจจะขัดขืนนิดนึงครับวิ่งเนี่ยเราก็ต้องผูกโซ่ผูกอะไรนะครับในการย้ายเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายแต่เชือกนี้นะฮะก็ไม่ต้องไปผูกโซ่ผูกอะไรเพราะว่าเขาก็มีประวัติที่ว่าถอดปุ๊บเราวิ่งถอดปุ๊บแล้วทำให้เกิดความวุ่นวายหรือหรือควานต้องปวดหัวก็ให้เขาเดินมานะฮะแต่ก็ต้องระวังเรื่องของการทำคนเรื่องระวังของเอ่อพวกยงพวกหญ้าพวกหางอย่างเงี้ยเขาจะฟาดที่ลำตัวตลอดคือเป็นเป็นสัญญาณที่บอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ยอมไม่ได้ยอมเองนะเองจะถอดเรามาได้อะเพราะว่าเรากลัวตะขอจักรวาลตัวเองเฉยๆเราก็เลยไม่กล้าทำอะไรเองแต่ว่าหางเราเนี่ยก็ยังตีไปที่บริเวณลำตัวอยู่ตีไปที่ตรงขาปะปะปับอย่างเงี้ยนะครับคือจะทำจะทำอยู่แต่ว่ายังกล้ากล้ากลัวนะฮะเหมือนเจ๊ไพบูลย์เนี่ยเวลาขี่ผ่านช้างเพศเมียด้วยกันเขาก็จะเอาหางฟาดที่บริเวณลำตัวครับเป็นสัญญาณเราก็ต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับตบหัวเขาเอ้ยอย่านะนี่อยู่อยู่บนหัวนะเอ้ยอย่านะเตรียมตัวอยู่นะเจ๊ไพบูลย์นะเอออย่าไปทำเขานะอะไรประมาณนั้นนะฮะถ้าไม่อย่างนั้นเจ๊ไพบูลย์ก็ไปทำเขาเลยทางเช่นนี้ก็เหมือนกันนะฮะคุณพ่อเห็นคุณพ่อก็ร้องใส่เออหางนะครับเพื่อที่ให้เขาเนี่ยไม่กล้าไม่กล้าทำอะไรเราดูมาพามาดูหางหางหายแล้วอันนี้ตัดแล้วนะฮะหางก็ตัดเรียบร้อยยาวมากจนลากดินนะครับบางครั้งตื่นขึ้นมานี่เหยียบทิ้งครับนี่เขาเขาระแวงเขาระแวงผมอยู่นะเห็นไหมสายตาเขาเนี่ยจะระแวงผมตลอดตลอดเวลาคือเขายังไม่ยอมอ่ะพูดง่ายๆครับถึงเขาจะเกรงใจตะขอผมก็นำเสนอมาตะขออันนี้คือคนทำมาก็โพดโพนะครับคุณตาเอ้าเอาตะขอมาเอียงนี่ใหญ่โพดเอามาใช้กับช้างมันกันใหญ่โพดไปใครจะแค่ถือก็เหนื่อยนะครับนี่คือถ้าช้างทำกันเนี่ยตะขอนี่ไม่สามารถทำอะไรช้างได้เลย
ไม่ช่วยอะไรได้
ไม่ช่วยอะไรดิไม่ช่วยเลยนะครับคือมันไม่มันไม่เหมาะมือนะฮะกลายเป็นว่ามันเป็นภาระทำให้เราเนี่ยต้องแบกน้ำหนักเยอะมากอีกเดี๋ยวไปดูเจ๊ไพบูลย์กันดีกว่า
อืม
ให้น้ำสั่งไปฮะ
ฮะ
ให้น้ำสั่งไป
ให้แล้ว เดี๋ยวบ่กิน ช่วงนี้จะ
เอาโอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพายบัวบานช่องเลเฟนไทยแลนด์ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจครับผมสวัสดีครับ